สวัสดีเจ้า
สวัสดีคร
สวัสัดีเจ้า
บ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ และภารกิจของผมวันนี้ก็ดำเนินมาถึงคลิปสุดท้ายแล้วนะฮะ ตั้งแต่เจ้าเลยเราได้ดูกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลตีบางซาครับ สนามฟุตบอลบางซาอำเภอแม่ลาว สนุกสนานประทับใจทุกคู่ทุกแมตช์และตอนนี้ครับผมกำลังนั่งอยู่กับเจ้าของสนามนั่นก็คืออ่าพี่ปุ้ยนะครับผม สวัสดีคร
เจ้าเจ้าสวัสัดีเจ้าสวัสดีเจ้า
บแล้วก็ ครูบังนะครับบังช้านะครับ วันนี้นะครับผมได้ถ่ายเส้นทางเข้ามาให้ท่านผู้ชมได้ดูละ แล้วก็ดูกิจกรรมละดูสนามบรรยากาศสวยงามมากใครอยากฮู้ตีมาตีไปของสนามนี่เกิดขึ้นได้จะใดนี่ผมก็อยากฮู้เหมือนกันแต่กี้ผมได้สอบถามข้อมูลคร่าวๆจากพี่ปุ้ยแล้วก็อันครูบังมาพ่องแล้วมีอย่างหลายๆอย่างที่น่าสนใจ เพราะว่าถ้าไขบาฮักฟุตบอลจริงๆบ่สามารถทำได้อย่าง พี่ปุ้ยแล้วก็ครูบังอย่างแน่นอนครับอ่า อ่า อยากจะให้ครูบังตอนเนี้ยผมคิดว่าตะกี้นี่คงจะมีเวลาขอบคุณสมาชิกทีมทีมไอเอลนี่ยังบ่สะดวกตัวใด ขอให้ครูบังขอบคุณผ่านทางสื่อนี่สักหน่อยเพื่อแชร์ให้สมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ได้หันด้วยครับผม
ก็ ขออนุญาต ขอบคุณนะครับเป็นภาษากลางนะครับเพราะว่าผมเป็นคน ภาคกลางกรุงเทพมหานครนะครับ
อ๋อ
แล้วได้มาอยู่ที่นี่ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับที่ที่เราจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลบางซาครับ เป็นวันที่สองถ้านับเป็นปีก็ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ้าขอบคุณเจ้าแม่ขอบคุณเจ้าขอบคุณคุณแป้งเจ้า
ก็เราต่อกันนะครับ
ครับผม
ก็
เอาละครับถ้าคู่นี้เสมอกันครับเอาเตะ
ถ้าถ้าแข่งขันในปีนี้วันนี้เป็นปีที่สองแต่ถ้านับขนาดนี้เนี่ยปีนี้ถือว่าถ้านับจริงๆก็เป็นปีที่สี่
ลูกจุดโทษครับ คนละสามลูกนะครับ
ครับ
ที่เราดำเนินการจัดการแข่งขัน
คนที่สี่คนที่ห้าก็เซนเดชนะครับเพื่อหาผู้ชนะนะครับ
แบบนี้นะครับ เป็นครั้งที่สี่ ก็ ด้วยอดีตที่เป็นนักฟุตบอลอดีตเป็นผู้ตัดสินของสมาคมฟุตบอล แล้วบั้นปลายชีวิต
ครับ
ที่อยากจะมาอยู่แบบเงียบๆนะครับแล้วก็
ถ้าเสมอกันเราจะทำการเตะลูกจุดโทษเลยนะครับ
อยากจะมาพักแบบเงียบๆด้วยชีวิตที่เราผูกพันอยู่กับฟุตบอลเพราะฟุตบอลทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผม
ครับ
ทั้งหน้าที่การงานการเรียนทุกสิ่งทุกอย่างคือฟุตบอล
ครับ
เหมือนอย่างที่แม่บ้านบอกว่าพ่อทำอะไรไม่เป็นนอกจากฟุตบอล
อืม
พูดกันติดตลกเขาบอกว่าทอดไข่ยังไม่ก็จบแล้วครับ
<laughs>
ก็นี่คือคือ กระบวนการคือเข้าสู่ การทำสนาม ตรงนี้
ครับ
นะครับสนามฟุตบอลบางซาแล้วก็ จริงๆแล้วก็ไม่นึกว่ามันจะมาเป็นแบบนี้เพราะว่าอันดับแรกเนี่ยคิดว่า
ครับ
เราสองคนจะมาอยู่แบบเงียบๆด้วยด้วยความชอบฟุตบอลชอบสนามฟุตบอล อยากจะมีสนามฟุตบอลหญ้าสวยๆแล้วก็นั่งจิบกาแฟเช้าๆนั่งดูกันสองคนนะครับคุยแล้วก็มี ภูเขาตรง อะไรนะคุณ
ดอยช้าง
ดอยช้างก็นั่งดูกันนะครับ
เรียบร้อยนะครับประเสริฐสังขพันธ์
แต่
เอฟ ซีครับยิงประตูขึ้นนำ
มา ด้วยด้วย ด้วยความผูกพันกับฟุตบอลนะครับมาแล้ว
สองประตูต่อหนึ่งครับขึ้นนำแล้ว
เด็กๆแถวนี้ผู้ปกครองเขาเห็นว่ามีสนามฟุตบอล
ความหวังจะยิงจุดโทษของชมรม
เขาก็มาขอให้เด็ก
ผู้ปกครองสนามบางซานี่
ขอ ขอขอเล่นฟุตบอล
ริบหรี่ครับ แต่ว่าไม่แน่ครับ
เราก็ให้เล่นพอเล่นมาแล้วเราด้วยด้วยฟุตบอลของเราเราเห็นแล้วเนี่ยเด็กที่เนี่ย
อาจจะตีเสมอได้ในนาทีสุดท้ายก็ได้นะครับ ถ้ากองหลัง ประเสริฐสังขพันธ์เอฟซี
พื้นฐานของฟุตบอลมันไม่มี
ปล่อยนะครับ
ครับ
เราก็เลยค่อยๆลงมาเหมือนแนะนำมากกว่าไอ้ลูก
ต้องเตรียมกันให้ดีนะครับประตูด้วยนะ
อืม
เอ้ยเตะแบบนี้สิวางเท้าแบบนี้สิการส่งบอลการจับบอลแบบนี้สิมันก็เลยขยายกลายมารูปร่างมันมากลายมาเป็นว่ามีเด็กมาให้เราฝึกสอน
ครับ
ตอนนี้ก็สามสิบกว่าคน
อืม
นะครับปีนี้ขึ้นปีที่ห้า อีกอย่างนึงครับอาจารย์นะครับมันเป็นความภูมิใจของเราสองคนนะครับว่าที่เราทำมาแล้วเนี่ยเราเราทำให้กับเด็กในพื้นที่เนี่ยใช้โอกาสของคำว่าฟุตบอลไปบุกเบิก เข้าเรียนต่อ มันก็ยังเอ่ออะไรนะคุณ
อืม
โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่
ลงศิรินเทพเชียงใหม่
อ๋อมีหลายคนเลยที่ได้
หลายคนใช่
ครับ
ใช้ตรงนี้เป็นใบเบิกทาง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับแล้ว
อ๋อ
สามารถ
ก็
สามารถใช้ฟุตบอลไปต่อยอดได้
ครับ
แล้วก็เอ่อ ท่าข้ามแพร่
ครับ
แล้วแล้วก็บางส่วนที่เข้าไปต่อใน
ในเมือง
ในเมืองทวีเอส
ครับ
สตาร์พาวเวอร์อะไร
อะไรพวกสตาร์พาวเวอร์พวกนี้ก็จากพื้นฐานนี้ไปแล้วเขาก็ไปต่อยอดเอาโดยคอนเซ็ปต์ของเราก็คือเลี้ยงส่งมงยิง
อื ม ครับ
คุณทำให้ชำนาญแล้วคุณไปต่อยอดไปคัดเข้าสู่กระบวนการของฟุตบอลโรงเรียนหรืออาชีพต่อไปครับ
ครับ อา และเด็กที่เราดูแลอยู่นี่มีรุ่นอายุเท่าไรบ้างครับเนี่ย?
เนี่ยครับ
อ่า ตั้งแต่ ห้าขวบ
ครับ
ถึงสิบสองขวบที่เราดูแลใช่ใช่สิบสองมีอยู่คนหนึ่งอยู่ตั้งแต่อายุห้าขวบ
ห้าถึงสิบสอง ครับ
จนถึงตอนนี้สิบขวบ
ออกแล้วครับลูกนี้ครั้บ
โอ
เออชื่อน้องกันฟิลใช่ชื่อกันฟิลอยู่ยาวเลยคนเนี้ย
อยู่ยาวเลย ครับ อ๋อ ครับ เมื่อวานก็ได้โชว์ผลงานไปแล้ว
ชมรมผู้ปกครอง
ใช่ใช่ฝีเท้าดีมาก
ซ้ายครับบุกหนัก
โอ้โฮ
ที่เสมอครับ
นี่ครับ ต้องขอ
โอ้โห กองหลัง
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับนี่คือ
กองหลังก็ตึ้งว่าปล่อยให้ละยิงออกอยู่เนาะตรงนี้เนาะ
อ่าเห็นเด็ก ๆ สนุกสนาน แล้วก็ดูการดูแลตั้งแต่พาเด็ก
ใช่
ๆ ไปร่วมที่หนองเล็งทรายแล้ว
จ้ะ
โอ้ การดูแลเป็นระบบระเบียบมากนะครับ แล้วก็นี่ครับ ถ้าใครสนใจอยากจะให้ลูกหลานนะอยู่ใกล้สนาม อ่า สนามบางซาฟุตบอล
ฟุตบอลบางซาแม่ลาว
แม่ลาวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถพาลูกหลานมาสมัครเรียนได้
เรียนได้ค่ะ
ต้องติดต่ออะไรยังไงบ้างครับเนี่ยครับ
อ่าก็ติดต่อมาทางเพจสนามบอลก็ได้
ครับ
นะคะ หรือว่าสนามฟุตบอลบางซาแม่ลาว แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด ห หก สามสี่สาม เก้าห้าหกสาม หรือทักไลน์มาก็ได้ค่ะ
ขออีกรอบนึงครับผม
ศูนย์แปดหก สามสี่สาม เก้าห้าหกสาม ค่ะ
อ่าและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสนามที่ G-Folk ได้มาเยือนนะฮะ
ครับ
ต้อนรับอบอุ่นมากครับข้าวน้ำฟรีหมดนะฮะโอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาเยือนอีก
ครับผมยินดี
และ
ยินดีค่ะ
ครับยินดีครับ
ครับ
ยินดี
ถ้าไม่มีเวลามาก็อาจจะเชิญทั้งสองท่านไปเยี่ยมหนองเล็งทรายด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับผมครับครับ
โอเคครับขอบคุณครับอ่าและนี่ครับก็ถือว่าเป็นภารกิจสุดท้ายของ G-Folk ในการมาเยือนสนามที่บางซาแล้วจะมีสนามไหนอีก ที่ G-Folk จะพาไปก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ